สวัสดีทุกท่านครับวันนี้สวนป่าเชิงดอยพาทุกท่านมา เดินตลาดใหญ่ครับตลาดแม่ต๋ำครับ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับเช้าวันนี้ครับ วันสิ้นปีครับสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้า หกสามนะครับผมนี่ครับ ตลาดตลาดสดครับตลาดเช้า ที่พ่อค้าแม่ค้านำ พืชผักผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ มาวางจำหน่ายครับ เป็น พืชผักขายส่งครับนี่ครับ บรรยากาศเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันครับผม พืชผัก นี่ครับมากมายมีให้เลือกครับ ตลาดยามเช้าครับคึกคักครับผม เป็นพืชผักที่นำมาขายส่งกันนะครับ ตลาดนี้มีขายทั้งวันนะครับด้านในครับ ชื่อว่าตลาดแม่ทองคำนะครับผม อยู่ที่สี่แยกแม่ต๋ำ ครับเยอะแยะครับ น้ำตาลครับน้ำตาล
อันนี้อันนี้เป็นถ้าเอานี้ก็
น้ำตาล
นี้
ดั้งเดิมนะครับนี่
เช้านี่
โอ้โห รถด่วน แมงดา เป็นกองก็มีครับ หมู กบ หนังควายครับหนังควาย อันนี้สุดยอดครับเนื้อสดๆครับผม สดมากครับดู แดงแจ๋เลยครับ ข้าวหลามข้าวหลาม เสื้อผ้าก็มี โอ้เจอนะครับ อาหารชั้นสูงนะครับนี่ไข่มดแดงครับไข่มดแดง คึกคักครับคึกคัก ของกินหลากหลายครับ มีให้เลือกครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ โอ้ อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
สเลจ้ะ
สแลครับ นี่สแล อืม ทางเหนือเรียกสแลนะครับ
ปกติอันใดก็ดีไป
สุดยอดครับ โอ้ แตงโมครับ แตงโม เสื้อผ้า
ไปกับอันนี้เนาะ เอกไปกะ เอ็มไป
ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะครับดู ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ หมูปิ้งไก่ปิ้งครับผม อืม อืม นี่เป็น ไม้สนเจี๊ยะนะครับ ไม้เจี๊ยะ โอ้ หอมแดงเจียว นี่ตอกครับ นี่สุขาจากดอยครับ แหวน อันนี้ แม่ค้า อันนี้หอมแดงไหม อันนี้กี่บาทนะ อันนี้ถุงเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เป็นหอมแดงแหละ
เอาลงได้ป่ะ
เป็นหอมแดงก่อนนี่ครับ แดงเขียว หรือว่ามันเยอะเกินไปนี่
ละร้อย ไปกินนั้นได้
หอมแดงเจียวครับ นี่เป้าหมายครับ ถุงละหนึ่งร้อยครับ โอ้โห
ตอนนี้ปุ้ยอ่ะ
แพงเหมือนกัน
นี่นี่นี่ โอ้คนมาเพศ เร็วๆเลย
อ่ะ คืออันนี้แล้วครับ แดงเจียว อ่ะครับ แดงเจียวครับ ได้แล้วครับ ผักพื้นบ้านครับ อันนี้ น้ำผึ้งแท้ กล้วย ครับคึกคัก นั้นด้านในตลาดครับเรา วันนี้จะยังไม่เข้าไปนะครับผม ดูด้านนอกก็ เยอะแยะครับ อะโวคาโด อันนี้เป็นผลไม้ครับ ผลไม้หลากหลายเลย ไก่ทอดไก่ทอดโอ้โหโอ้ย หมาตัวใหญ่เลยครับนี่ คักมาก โอ้นี่แอปครับอองออจิ้นส้มไข่ป่านะครับ อองออนี่จะทำมาจาก
สิบบาทเจ้า
หมูนะครับผมหมู โอ้โหนี่ นี่มันแก้วละแวกครับ
แกละแวกเจ้า
มันแก้วละแวกครับนี่ครับ
ตัวละสิบค่ะ
โลละสิบบาทบะแพงครับผม ไม่แพงครับ เดี๋ยว ไปหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่สุดยอดสุดยอด อือหือ อีกอย่างหนึ่งก็คือผักคะน้าครับผม ผลไม้ เดี๋ยวขอตัวไปหาผักคะน้าครับโอ้ ทะเลก็มานะครับยกขึ้นบกครับนี่ครับทะเล โอ้มีสแกนด้วยนะครับ คิว อาร์ code ครับ รับประกันครับ ซี พี เลยครับเนี่ย สดนะครับสด
รับรองปลอดภัยเนาะ
โอ้โหผ้าขี้ริ้วห่อทอง หลากหลายครับ ก็ส่วนป่าเชิงดอยก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับเดินตลาดเช้า ตลาดแม่ทองคำนะครับแม่ต๋ำครับผม ขอบคุณที่ตั้งทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เพื่อตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ